ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ดหัวขาวนะครับเนาะและหลายคนถามมานะครับเนาะว่าให้พี่แจกหัวบาวันอีกหรือเปล่านะครับเนาะพี่จะแจกหัวบาวันอีกหรือเปล่านะครับอันนี้หรือว่าสัปดาห์นี้ไม่ได้แจกนะครับก็เรียกได้ว่าสัปดาห์นี้นะครับจะมาแจกโค้ดหัวขาวนะครับถ้าคนไหนอยากได้โค้ดหัวขาวนะครับคลิปนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะมีทางด้านของโค้ดหัวขาวนะครับอยู่ในคลิปเลยนะครับและได้แบบถาวรนะครับได้แค่ส่วนหัวเท่านั้นนะครับส่วนโค้ดจะขึ้นในคลิปนะครับจะขึ้นตรงไหนอะไรไงพี่ไม่บอกแล้วกันนะครับแต่มีแน่นอนในคลิปนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับและวันนี้พี่ก็จะมารีวิวนะครับในส่วนของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยหรือว่ากิจกรรมสายฟรีนะครับที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่ได้เล่นนะครับเนาะหรือว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับเพราะว่าบางคนก็รู้นะครับเนาะว่าอันนี้เป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับเนาะแต่ที่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะมันเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับบางคนก็รู้ไม่หมดอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะและกิจกรรมนะครับเนาะจะสามารถรับของฟรีได้จุดไหนบ้างนะครับเนาะและโค้ดจะขึ้นตรงไหนอะไรยังไงนะครับคลิปนี้มีลุ้นแน่นอนนะครับเนาะส่วนใครคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูนะครับเนาะถ้าทุกคนไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็แสดงว่าจะไม่มีสิทธิ์ลุ้นเพชรนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม1ติดตามและคอมเมนต์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับว่าอยากได้อะไรนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนมาเรามารีวิวกิจกรรมกันก่อนดีกว่านะครับก่อนที่แบบว่าจะไปแจกโค้ดนะครับทุกคนก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเป็นกิจกรรม Free Fire Idol นะครับที่แบบว่าหลายๆคนรู้อยู่แล้วนะครับเนาะแต่ของฟรียังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับแต่วันนี้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับสามารถเล่นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับทุกคนก็คือ Free Fire Idol นะครับเนาะสามารถเล่นได้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเป็นกิจกรรมที่แบบว่าสายฟรีต้องได้เล่นนะครับเพราะว่ามีการโหวตให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการโหวตนะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับเนาะหลายๆคนต้องรู้นะครับเนาะว่าโหวตให้ใครนะครับเนาะและเราจะสามารถนะครับเนาะทำอะไรได้บ้างในการโหวตนะครับเพราะว่าในการโหวตนะครับเราสามารถรับในส่วนของลูกซองถาวรได้นะครับก็เป็นลูกซองม่วงนะครับทุกคนและก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนก็คือเป็นกิจกรรมที่แบบว่ามีของฟรีเยอะมากๆเลยนะครับก็มีทางด้านของตัวละครไลล่าฟรีแบบถาวรนะครับเนาะ skin ปืนฟาร์มาสฟรีนะครับและท่าทางแบบฟรีๆนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของโปรไฟล์นะครับเนาะฟรีด้วยแบบถาวรด้วยนะครับและมีชุดตัวนี้ฟรีที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับเนาะทำภารกิจรายวันเพื่อรับชุดตัวนี้นะครับทุกคนโอ้โหโคตรจะง่ายเลยนะครับเนาะกิจกรรมน่าเล่นมากๆนะครับถ้า คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็อย่าพลาดละกันนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมแบบนี้นะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าของฟรีเยอะจัดเลยนะครับเนาะ skin ปืนก็สามารถรับได้ฟรีนะครับเนาะ skin ปืนฟาร์มาตัวนี้นะครับและมีบัตรเปลี่ยนชื่อฟรีนะครับเนาะบัตร diamond ฟรีนะครับเนาะก็ถือว่าของฟรีเยอะมากๆจริงๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าพี่พูดคำว่าฟรีนะครับเนาะเยอะจัดเลยนะครับทุกคนเพราะว่าของฟรีมันเยอะจริงๆนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ตอนนี้มีอยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยสามารถเล่นได้นะครับเนาะไปต่อที่กิจกรรมสายเติมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมสายเติมมีอะไรบ้างนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมสายเติมก็คือจะมีทางด้านของถ้าแอนิเมชันตัวใหม่ในการแปลงร่างนะครับเนาะของตัวละครตัวนี้นะครับเนาะมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจะเป็นสีทองประมาณนี้นะครับเนาะและเป็นสายฟ้าที่แบบว่าโคตรจะเท่เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คือตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับกิจกรรมเป็นกิจกรรมเริ่มต้นแค่5เพชรนะครับเนาะการันตีแน่นอนนะครับถ้าเราสุ่ม6ครั้งนะครับก็จะได้แน่นอนนะครับเนาะการันตีได้แน่นอนนะครับสำหรับเอฟเฟกต์การแปลงร่างนะครับเป็นอันแรกเลยนะครับเนาะหรือว่าเป็นตัวแรกเลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีการเพิ่มเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นชุดตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะหรือว่าเป็นชุดตัวเก่าที่กลับมาขายใหม่นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมยังมีเยอะกว่านี้นะครับก็จะมีทางด้านของท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าโคตรจะเท่เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นท่าทางที่แบบว่าเดินพรมแดงนะครับในการเปิดตัวประมาณนี้เลยนะครับเนาะเท่จัดเลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่ดีนะครับเนาะและเป็นท่าทางที่ดีมากๆนะครับเป็นแอนิเมชันที่ดีมากๆนะครับมาพร้อมกับชุดตัวใหม่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าชุดตัวนี้นะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะพิงเมดูซ่านะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับชุดตัวใหม่นะครับก็กิจกรรมที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาใหม่ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับเนาะทุกคนสามารถเข้าไปดูกันได้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะมีคนอยากได้หรือเปล่านะครับสำหรับท่าทางตัวนี้และชุดตัวนี้นะครับเนาะถ้าอยากได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนมาเรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับอย่างที่พี่บอกนะครับว่าวันนี้มีการแจกโค้ดนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากแจกโค้ดนะครับเนาะก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเป็นโค้ดหัวขาวนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้นะครับเนาะสำหรับโค้ดหัวขาวเดี๋ยววันนี้มีการแจกแน่นอนนะครับการแจกโค้ดก็ง่ายๆเลยนะครับก็คือคนที่ใส่ได้มันจะขึ้นว่าใส่โค้ดสำเร็จคนที่ใส่ไม่ได้มันจะขึ้นว่าโค้ดถูกใช้ไปแล้วนะครับก็แสดงว่ามีคนได้ไปแล้วนะครับส่วนคนที่ได้ไปนะครับเนาะก็คือฝากกลับมาคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับเนาะส่วนคนที่ยังไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับมีการแจกของท้ายคลิปนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นโค้ดมาให้ตรงนี้ละกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ก็ขึ้นโค้ดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับหรือว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าสนใจโค้ดเอาไปแบบฟรีๆนะครับสามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับใน Google นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าใส่ได้กันทุกคนแน่นอนนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ก็ต้องใส่เร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าใครเร็วใครได้นะครับน้องก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของโค้ดนะครับเนาะก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆสำหรับพี่เลยนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมของพี่ด้วยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นการแจกโค้ดให้ทุกคนนะครับเป็นโค้ดหัวขาวนะครับได้แค่ส่วนหัวเท่านั้นนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับมารีวิวกิจกรรมตัวใหม่นะครับมาแจกโค้ดหัวขาวนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนโค้ดนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับว่าถ้าอยากได้2โค้ดวันนี้มีแจกนะครับส่วนถ้าอยากได้ใน2เพชรวันพรุ่งนี้มีการแจกเพชรแน่นอนนะครับและอย่างที่พี่บอกนะครับว่าท้ายคลิปมีการแจกนะครับเนาะก็คือถ้าคลิปนี้นะครับทุกคนคอมเมนต์นะครับเนาะถ้าคอมเมนต์โดนใจพี่เดี๋ยวพี่มีการแจกให้แบบส่วนตัวเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์แล้วกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย